ผมอยากจะเริ่มพูดถึงเรื่องพรรคก้าวไกลด้วยการพูดถึง ปัญหาต่างๆที่เป็นเรื่องใหญ่ของประเทศเราก่อนนะครับแน่นอนว่าเรื่องที่คนไทยบ่นกันเยอะตอนนี้ก็คือการขึ้นป้ายเป็นภาษาจีนกลางกทมนะครับที่บริเวณแยกห้วยขวางเป็นป้ายที่เขียนว่าซื้อหนังสือเดินทางตรวจคนเข้าเมืองได้อย่างรวดเร็วนะครับแปลงสัญชาติตามกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามสิบ วันได้ตัวตนที่สองใหม่มีทั้งซื้อของอินโดนีเซียนะครับวานูอาตูกัมพูชาตุรกีต่างๆนานาหลายคนตั้งคำถามว่าป้ายแบบนี้แปลว่าอะไรนะครับแน่นอนว่าป้ายแบบนี้เป็นหลักฐานว่ามันมีธุรกิจการซื้อหนังสือเดินทางตรวจคนเข้าเมืองนะครับในประเทศไทยนะครับป้ายแบบนี้นะครับหนังสือเดินทางตรวจคนเข้าเมืองที่รวดเร็วแบบนี้ทำให้คนระแวงว่าเป็นเรื่องของการทำผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับกลางถนนรัชดาโฆษณาชวนซื้อพาสปอร์ตย้ายประเทศพาสปอร์ตเป็นของที่ทุกคนทำได้ตามกฎหมายอยู่แล้วถ้าเมื่อไหร่มีการชวนให้ซื้อพาสปอร์ตกันได้อย่างเอิกเกริกแบบนี้มันแสดงเห็นถึงความผิดปกติของระบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบนะครับการออกหนังสือเดินทางเถื่อนนะครับระบบการออกเอกสารเถื่อนต่างๆนานาที่น่าตกใจมากกว่านั้นนะครับคือเมื่อมีการพูดถึงเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนั่นก็คือมีการประกาศขายหนังสือเดินทางนะครับหรือพาสปอร์ตกลางประเทศไทยประชาชนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงแต่กลับกลายเป็นว่า เอ่อ เมื่อประชาชนวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะครับรัฐบาลไม่มีใครพูดอะไรถึงเรื่องนี้เลยนะครับเจ้าหน้าที่รัฐบาลทั้งหมดทำเหมือนเรื่องแบบนี้ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นไม่มีอะไรน่ากังวลนะครับการที่ประเทศไทยมีการขายพาสปอร์ตนะครับแล้วบอกว่าสามสิบวันได้สัญชาติทันทีนะครับอินโดนีเซียขาย สามหมื่น วานูอาตู เจ็ดหมื่น กัมพูชาแสนตุรกีแสนห้าเนี่ยนะครับปรากฏว่าพลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถรองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองบอกว่าการขึ้นป้ายขายหนังสือเดินทางแบบนี้มันทำได้ในประเทศไทยมันไม่ผิดนะครับเพราะไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเขาไม่ได้โฆษณาว่าจะเปลี่ยนเป็นสัญชาติไทยดังนั้นขึ้นโฆษณาได้ไม่มีปัญหาอะไรคำพูดแบบนี้ยิ่งทำให้คนฟังตื่นตระหนกมากขึ้นไปอีกเพราะว่าโดยตัวการโฆษณาแบบนี้มันดูเป็นเรื่องผิดกฎหมายชัดๆแล้วมันดูเป็นเรื่องซึ่งไม่ควรจะเกิดขึ้นชัดๆและนี่มันคือประเทศไทยมีป้ายเป็นภาษาจีนขึ้นมาแบบนี้แปลว่าอะไรแปลว่าประเทศไทยกำลังจะเป็นดินแดนของการขายหนังสือเดินทางเก๊นะครับเพื่อที่จะ ทำการเดินทางเข้าไปประเทศอื่น โดย เปิดเผยประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางของการทำหนังสือเดินทางโดยผิดกฎหมายหรือไม่นะครับแล้วคนที่ต้องการใช้หนังสือเดินทางโดยผิดกฎหมายมันมีใครบ้างแน่นอนว่าคนเหล่านี้ต้องเป็นคนที่มีธุรกิจสีเทาหรือเกี่ยวข้องกับอาชญากรในแบบใดแบบหนึ่งอย่างแน่นอนตอนนี้นะครับหลังจากที่รองผู้บัญชาการตรวจคนเข้าเมืองบอกว่าป้ายแบบนี้ขึ้นได้ไม่ได้ผิดอะไรเพราะว่าไม่ได้ขายสัญชาติไทยนะครับก็ พอบอกว่าไม่ได้ผิดอะไรคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นหวั่นไหวนะครับแต่ว่านอกเหนือจากการวิพากษ์วิจารณ์ที่สนั่นหวั่นไหวแล้วเนี่ยนะครับก็ ผู้ที่เห็นเหตุการณ์จำนวนมากก็บอกว่าตกใจนะครับนี่ในประเทศไทยมีการขายสัญชาติแปะป้ายในเมืองไทยควรจะมีป้ายภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษบ้างแต่นี่เป็นการโฆษณาเฉพาะภาษาจีนอย่างเดียวอย่างเอิกกระเริกนะครับวันนี้นะครับนักข่าวเขาก็ไปสังเกตการณ์นะครับแล้วก็พบว่าตอนนี้มีการปลดป้ายดังกล่าวแล้วนะครับลูกจ้างของบริษัทดังกล่าวก็บอกว่านายจ้างให้โทรมาปลดป้ายออกแต่ว่าพอนักข่าวถามว่าแล้วนายจ้างเป็นใครเนี่ยกลุ่มลูกจ้างคนงาน หกเจ็ด คนที่กำลังปลดป้ายภาษาจีนขายหนังสือเดินทางเนี่ยไม่ยอมตอบนะครับบอกว่ามีคนจ้างให้ติดป้ายโฆษณาแต่ไม่ทราบว่าเจ้าของป้ายนะครับคนออกเงินค่าโฆษณาทั้งหมดเนี่ยเป็นใครล่าสุดนะครับตำรวจก็มีการควบคุมตัวคนงานนะครับแล้วก็ยึดของกลางแผ่นป้ายนะครับเอาคนงานไปสอบปากคำแล้วนะครับแต่ว่า เป็นข้อหาลักลอบติดแผ่นป้ายโดยไม่รับอนุญาตนะครับมีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับซึ่งก็เป็นโทษที่คนไม่ได้สนใจนะครับคนอยากเห็นการขุดคุยว่าประเทศไทยมีการขายหนังสือเดินทางเถื่อนหรือไม่และมีได้อย่างไรนะครับไม่ใช่ จับเขาข้อหาติดป้ายผิดกฎหมายสาธารณสุข นะครับ รัฐบาลไม่มีการออกมาแสดงออกอะไรในเรื่องนี้เลยนะครับเอาแต่บอกว่าทำได้ไม่เป็นไรแต่เรื่องนี้มันเป็นสัญญาณของการ ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเรื่องของธุรกิจสีเทาอย่างแน่นอนเพราะคนปกติเนี่ยเขาจะไม่ทำอะไรแบบนี้นะครับผมพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมรู้สึกเหมือนเราทุกคนในเวลานี้รู้สึกก็คือว่าเมื่อมีปัญหาแบบนี้เรื่องที่ประชาชนเดือดร้อนแบบนี้เนี่ยเราไม่ได้ยินสสของรัฐบาลทำอะไรในเรื่องแบบนี้เลยนะครับความพยายามจะแก้ไขปัญหาแบบนี้ คนที่พูดในเรื่องของปัญหาแบบนี้มีแต่พอเออสสพรรคก้าวไกลออกมาพูดทั้งที่ก้าวไกลเนี่ยเขาไม่มีอำนาจอะไรเลยแต่เขาออกมาพูดนะครับวิโรจน์ ลักขณาอดิศรตอนนี้เป็นสสก้าวไกลนะครับแล้วก็เป็นนักการเมืองเพียงคนเดียวจากพรรคการเมืองเพียงพรรคเดียวในประเทศนี้ที่ออกมาพูดว่าเฮ้ยการที่มันมีการขายสัญชาติไทยในประเทศไทยเนี่ยมันผิดปกตินะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าขายสัญชาติประเทศไหนการขายพาสปอร์ตจีนในประเทศไทยเนี่ยมันทำให้ประเทศไทยอาจจะกลายเป็น ดินแดงซึ่งเป็นศูนย์กลางของมาเฟียอาชญากรข้ามชาตินะครับเพราะว่าปกติธุรกิจผิดกฎหมายมันมีนะครับการทำพาสปอร์ตปลอมเนี่ยมันมีมานานแล้วก็จริงแต่ว่าคนที่ทำพาสปอร์ตปลอมในอดีตเนี่ยเขาจะทำแบบหลบๆซ่อนๆเขาก็จะทำแบบแอบๆมันไม่เคยมีครั้งไหนที่กลุ่มที่ขายหนังสือเดินทางปลอมนะครับธุรกิจทำพาสปอร์ตเก๊นั้นจะขึ้นป้ายโฆษณากลางเมืองหลวงอย่างประเจิดประเจ้อขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มันคือการตบหน้ารัฐบาลเพราะสะท้อนว่าการขึ้นป้ายตัวใหญ่เป็นภาษาไทยเนี่ยนะครับ กลุ่มมาเฟียธุรกิจข้ามชาติสีเทา มองว่ารัฐบาลไทยไม่สนใจตำรวจไทยไม่สนใจรัชดาห้วยขวางมีคนจีนอยู่เยอะกลุ่มเหล่านี้ต้องการสื่อสารกับคนจีนจริงๆนะครับที่เข้าใจภาษานั้นจริงๆแสดงว่าประเทศของเราเนี่ยกำลังกลายเป็นศูนย์กลางภัยคุกคามของโลกไปแล้วหรือไม่นะครับจนมีการขึ้นป้ายขายเอกสารเดินทางปลอมหนังสือเดินทางที่ เข้าข่ายอาจผิดกฎหมายในประเทศไทยได้ประเจิดประเจ้อขนาดนี้นี่คือคำพูดของคนที่เป็นฝ่ายค้านนะครับซึ่งไม่มีอำนาจอะไรแต่มีความห่วงใยในอนาคตของประเทศไทยขณะที่สสรัฐบาลทั้งหมดนะครับวันนี้เงียบกริบไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น พรรคภูมิใจไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็ตามเงียบกริบทั้งหมดนะครับตอนนี้นะครับมีท่านผู้ชมนะครับเข้ามายอดผู้ชมเริ่มค่อยๆกลับมาสู่ภาวะปกตินะครับขอบคุณทุกท่านที่ดูอยู่นะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับทุกครั้งที่ท่านกดไลค์ทุกครั้งที่ท่านกดแชร์ท่านจะได้เป็นส่วนหนึ่งของการเพิ่มการมองเห็นคลิปนี้นะครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ช่วยกันกดแชร์คลิปนี้แล้วก็ช่วยกันกดติดตาม YouTube ช่อง SiroteTalk ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้เดินหน้าสู่การมีผู้ติดตามครบ ห้าแสน คนโดยเร็วนะครับวันนี้ระบบ YouTube ผิดปกติแต่ว่าท่านผู้ชมนะครับสามารถช่วยกันฝ่าฟันปัญหาที่ผิดปกติได้นะครับด้วยการกดไลค์คลิปนี้กดติดตาม YouTube ช่อง SiroteTalk แล้วก็อย่าลืมนะครับการสนับสนุนด้วยการสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าเลขบัญชี ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด นะครับจะเป็นช่องทางที่ทำให้ช่องเราแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องขอบคุณคุณเทงกสึนะครับคุณนิติพลคุณวิษณุคุณนิโคลาลี่นะครับและทุกท่านที่ทยอยเข้ามาสนับสนุนด้วยเช่นเดียวกันรวมทั้งท่านที่สนับสนุนทาง คิว อาร์ Code ธนาคารกสิกรไทย ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการขยับของวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเนี่ยน่าน่าชื่นชมนะครับเพราะว่าฝ่ายค้านไม่มีอำนาจอะไรแต่ว่าฝ่ายค้านพูดแทนประชาชนวิโรจน์ก็พูดต่อไปนะครับว่าตอนนี้นะครับในประเทศจีนเนี่ยนะครับมันมีมาเฟียจีนและอาชญากรจีนจำนวนมากมีหมายจับมามีหมายจับจากจีนนะครับแล้วก็หนีมา เอ่อกบกดกบดานในประเทศไทยนะครับลงหลักปักฐานในประเทศไทยมีเครือข่ายมีฮับมีศูนย์ประสานงานของเครือข่ายอาชญากรจีนในประเทศไทยว่าหลบมาพักแล้วก็จะมีทีมงานคอยประสานให้หนีไปประเทศนั้นไปยังเป็นประเทศนี้ได้มาเฟียจีนเทานะครับมีเงินหนีคดีมาจากจีนไทยกลายเป็นแหล่งพักพิงยัดเงินใต้โต๊ะได้ติดสินบนได้ซื้อข้าราชการได้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์รวมความผิดของการกระทำผิดกฎหมายไปแล้วหรืออย่างไรนะครับนี่คือคำถามที่วิโรจน์ ลักขณาอดิศรอดิศรถามแล้วก็เป็นคำถามซึ่งไม่มีใครในรัฐบาลตอบหรือแม้กระทั่งพูดถึงเรื่องนี้เลยนะครับผมเล่าเรื่องพวกนี้เพราะว่าแบบนี้เรื่องแบบนี้เป็นความจริงที่น่าสลดใจนะครับว่าขณะที่วันนี้เราเห็นภาพของนักการเมืองเก่าๆของฝ่ายรัฐบาลเนี่ยรวมตัวกันนะครับกับนักการเมืองรุ่นเก่าด้วยกันแล้วก็ กลุ่มทุนใหญ่ๆต่างๆนานานะครับเพื่อที่จะแบ่งสรรปันส่วนผลประโยชน์กันมันกลับกลายเป็นว่านักการเมืองฝ่ายค้านซึ่งไม่มีอำนาจอะไรนะครับไม่สามารถเข้าถึงกลุ่มทุนไหนได้เนี่ยนะครับเขาโฟกัสไปที่การทำงานเพื่อประชาชนกันนะครับอย่างเช่นพรรคก้าวไกลนะครับมีปัญหาเรื่องธุรกิจสีเทาขายหนังสือเดินทางโดยผิดกฎหมายในประเทศไทยนะครับเขาก็ออกมาเป็นปากเป็นเสียงแสดงถึงความกังวลความห่วงใยของประชาชน พิธาลิ้มเจริญรัตน์นำพรรคก้าวไกลไปทำงานเรื่องนโยบายที่เชียงใหม่ที่ลำพูนขณะที่นะครับท่านผู้ชมดูเอาไว้นะครับขณะที่พิธาไปแบบนี้ที่เชียงใหม่ที่ลำพูนนะครับพรรคฝ่ายรัฐบาลทำอะไรนะครับพรรคฝ่ายรัฐบาลคนสำคัญของรัฐบาลคือไปตีกอล์ฟกันนะครับโชว์พลังกับนักธุรกิจใหญ่ของประเทศโชว์ความสัมพันธ์นอกรูปแบบกับคนมีเงินมากที่สุดในประเทศโชว์เครือข่ายของนักการเมืองรุ่นเก่ากันนะครับว่าจะแบ่งสรรปันส่วนอำนาจทางการเมืองกันนะครับข้ามพรรคการเมืองกันอย่างไรดีเห็นไหมครับขณะที่ฝั่งรัฐบาลพฤติกรรมเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับคนที่ไม่ใช่รัฐบาลเนี่ยเสาร์อาทิตย์เขาเดินหน้าทำงานให้ประชาชนทำงานเรื่องนโยบายแล้วท่านผู้ชมดูนะครับฝั่งซึ่งเสาร์อาทิตย์ตีกอล์ฟฝั่งซึ่งเสาร์อาทิตย์ไปสังสรรค์นะครับเรื่องของการเมืองเรื่องของธุรกิจใหญ่ๆนะครับกับฝั่งซึ่งเสาร์อาทิตย์ลงพื้นที่หาประชาชนหาแนวทางช่วยเหลือประชาชนหาแนวทางพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าขึ้นเนี่ยใครควรจะได้เป็นรัฐบาลมากกว่ากันนะครับผมไม่พูดท่านผู้ชมไปคิดกันเองแล้วกันว่าระหว่างฝั่งซึ่งเสาร์อาทิตย์สังสรรค์ฝั่งซึ่งเสาร์อาทิตย์รวมตัวกับคนใหญ่คนโตกับฝั่งซึ่งเสาร์อาทิตย์นั้นลงพื้นที่ไปหาประชาชนนั้นใครคือคนที่ประชาชน อยากเห็นมากกว่ากันนะครับตอนนี้คุณนิติพลมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็แซวคุณนิติพลว่าสุลต่านนิพนธ์ของแท้นะครับคุณนิพนธ์เพิ่งมาอาจจะไม่ทราบนะครับว่าวันนี้ตอนเริ่มต้นรายการเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องระบบ YouTube นะครับซึ่งไม่มีการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ เป็นช่วงที่อยู่ดีมีคนดูประมาณหลักสิบซึ่งไม่เคยเกิดแล้วแล้วผมเนี่ยก็เป็นคนซึ่ง คนก็จะมองว่าผมเป็นคนไม่เก่งคอมพิวเตอร์แล้วพอมีปัญหาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับทุกคนก็จะบอกว่าเป็นที่คอมอาจารย์ศิโรตม์เป็นที่คอมอาจารย์ศิโรตม์ผมก็มันไม่ได้เป็นที่คอมผมมันเป็นที่ระบบ YouTube แล้วผมก็ต้องไปเล่าให้ฟังว่าเนี่ยคมชัดลึกก็เจอไทยรัฐก็เจอนะครับไม่อย่างนั้นทุกคนก็จะลุมว่าผมไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าที่ตลกคือคุณอินดี้เนี่ยเขาบอกอย่างนี้ครับก่อนที่คุณนิติพลจะมาคุณอินดี้เขาบอกว่าวันนี้ระบบมีปัญหาจริงๆเพราะขนาดสุลต่านนิติพลยังไม่มานะครับ วันนี้คุณนิติพลเนี่ยกลายเป็นสัญลักษณ์ของการ การที่ระบบ YouTube ปกติหรือไม่ปกติพอคุณอินดี้เขาบอกว่าขนาดคุณนิติพลยังไม่มายังไม่เห็นแสดงว่าระบบผิดปกติแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคุณนิติพลตอนนี้กลายเป็นดัชนีนะครับของความปกติของ YouTube ช่อง SiroteTalk ไปแล้วนะครับเอ่อเมื่อสักครู่นี้ตอนที่คุณนิติพลยังไม่มาเนี่ยนะครับ เรามีปัญหาเรื่องยอดคนดูซึ่งผิดปกติมากนะครับเพราะฉะนั้นก็นี่แหละครับ การเมืองของก้าวไกลเดินหน้าเรื่องนโยบายทำเพื่อประชาชนการเมืองของฝั่งรัฐบาลเดินหน้าสังสรรค์ทำเพื่อใครก็ไม่รู้บรรยากาศในการจะยุบพรรคนั้นไม่สามารถขู่ให้พรรคก้าวไกลหวั่นเกรงได้นะครับแล้ววันนี้ก้าวไกลเขาก็จะเดินทางไปที่จังหวัดราชบุรีนะครับยี่สิบสองกรกฎาคมห้าโมงเย็นจะไปที่ตลาดคุณหญิงน้อยอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเปิดตัวนะครับคุณบุญชัยรัตน์ศักดิ์อิสระพงศ์เป็น นายกอบจ.พรรคก้าวไกลนะครับที่ จังหวัดราชบุรีจังหวัดราชบุรีก็เป็นจังหวัดที่น่าสนใจนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยพรรคก้าวไกลไม่ได้สสเขตเลยนะครับแต่ว่าสสบัญชีรายชื่อเนี่ยพรรคก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับปาร์ตี้ลิสต์ของก้าวไกลอันดับหนึ่งนะครับอยู่ที่เอ่อปาร์ตี้ลิสต์ของของราชบุรีนะครับอันดับหนึ่งเนี่ยอยู่ที่พรรคก้าวไกลนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นจังหวัดซึ่งคล้ายกับหลายจังหวัดในประเทศไทยในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะครับที่ก้าวไกลได้คะแนนสสบัญชีรายชื่อสูงสุดแต่ไม่ได้สสเขต อย่างไรก็ตามนะครับการไม่ได้สสเขตนั้นมันไม่ได้กลบความจริงว่าก้าวไกลมีคะแนนบัญชีรายชื่อสูงสุดแล้วก็พิธาลิ้มเจริญรัตน์ เขาเคยประกาศเอาไว้แล้วนะครับว่าในจังหวัดที่มีลักษณะแบบนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลจะลงพื้นที่นะครับไป พบประชาชนแล้วก็ไปสู้เพื่อให้ได้สส มากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นวันนี้ก้าวไกลเขาทำแบบที่เขาเคยประกาศเอาไว้นะครับก็คือจังหวัดอย่างราชบุรีเนี่ยนะครับ หรือจังหวัดที่ใกล้เคียงอย่างสมุทรสาคร สมุทรสงครามนครปฐมต่างๆที่เขาได้สสบัญชีรายชื่อบ้างหรือไม่ได้บ้างนะครับหรือไม่ได้เลยเนี่ยหลังจากการเลือกตั้งปีหกหกผ่านไปเขาจะรุกให้เขาเพิ่มจำนวนสสได้มากขึ้นนะครับรวมทั้งจะรุกสู้ในสนามนายกอบจด้วยราชบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งนะครับที่ก้าวไกลได้สสบัญชีรายชื่อเป็นอันดับหนึ่งเออได้จำนวนบัญชีคะแนนบัญชีรายชื่อมากเป็นอันดับหนึ่งนะครับดังนั้นเขาก็ทำตามยุทธศาสตร์ที่เขาประกาศเอาไว้นะครับก็คือในพื้นที่แบบนี้จะบุกไปเพื่อ ช่วงชิงคะแนนนิยมของประชาชนนะครับราชบุรีเป็นจังหวัดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนักการเมืองมักจะเป็นนักการเมืองแนวบ้านใหญ่นะครับแน่นอนว่ากลุ่มที่เรารู้จักกันดีก็คือกลุ่ม คุณปารีณานะครับแต่ตอนนี้ทั้งคุณปารีณาหรือว่าคุณพ่อหรือน้องนั้นก็ ในแง่บารมีก็น่าจะหดหายไปพอสมควรนะครับกลุ่มบ้านใหญ่อื่นๆที่ราชบุรีที่มีอิทธิพลก็คือกลุ่มบ้านใหญ่ที่มีความใกล้ชิดกับรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐนะครับซึ่งก็ ยังไม่มีใครรู้นะครับว่าจะสู้กับพรรคก้าวไกลได้หรือเปล่านะครับบ้านใหญ่ของก้าวไกลไม่มีนะครับมีแต่บ้านของคนธรรมดาที่ชื่อชัยรัตน์ศักดิ์อิสระพงศ์เป็นคนจอมบึงจะชนอบลงนายกอบจชนบ้านใหญ่คือสายกำนันตุ้ยนะครับมีสี่สส ราชบุรีหนุนหลังอยู่นะครับคุณบุญชัยรัตน์เนี่ยนะครับเป็นคนปากช่องอำเภอจอมบึงทำไร่อ้อยรับเหมาก่อสร้างและทำโรงแรมการเวลาที่จอมบึงนะครับก้าวไกลรุกงานอบจราชบุรีทันทีที่กำนันตุ้ยวิวัฒน์นิติกาญจนาลาออกจากนายกอบจราชบุรีสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับหลังจากลาออกกำนันตุ้ยก็พาภรรยาคือคุณบุญยิ่งนะครับซึ่งเป็นสสราชบุรีพลังประชารัฐเนี่ยบุกพบนักการเมืองท้องถิ่นนะครับอย่างหนักแล้วก็ระดมสี่สสราชบุรีนะครับที่จะหนุนกำนันตุ้ยให้มาเป็นนายกอบจอีกสมัยสี่สสราชบุรีก็ประกอบด้วยสามสสพลังประชารัฐและหนึ่งสสรวมไทยสร้างชาตินะครับสี่สสฝ่ายรัฐบาลรวมตัวกันเพื่อสู้กับคนใหม่ของพรรคก้าวไกลดังนั้นสมรภูมินะครับเรื่องของอบจราชบุรีนั้นก็เหมือนกับจะเป็น สนามประลองกำลังกันนะครับระหว่างกลุ่มการเมืองใหม่อย่างก้าวไกลซึ่งเป็นพลังบริสุทธิ์นะครับกับกลุ่มการเมืองเก่าอย่างกำนันตุ้ยและพวกซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจกาญจนากรุ๊ปมีธุรกิจฟาร์มหมูขนาดใหญ่มีบริษัทอาหารสัตว์ขนาดใหญ่มีองคาพยพคือภรรยาเป็นสสพลังประชารัฐและมีเครือข่ายนะครับเป็นสสพลังประชารัฐสามรวมไทยสร้างชาติหนึ่งตัวกำนันตุ้ยเองก็เป็นคนที่ใกล้ชิดกับคุณสมศักดิ์เทพสุทินมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่เป็นคนของคุณสมศักดิ์มาตลอดเวลานะครับยกเว้นในการเลือกตั้งปีหกหกที่ ไม่ได้ตามคุณสมศักดิ์กลับไปอยู่เพื่อไทยนะครับ ย้ายไปอยู่กับ พลังประชารัฐนะครับเพราะฉะนั้นก็ในการเลือกตั้งนะครับรอบที่แล้วบัญชีรายชื่อก้าวไกลราชบุรีเนี่ยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าก้าวไกลราชบุรีเขาได้สสบัญชีรายชื่อ ได้คะแนนบัญชีรายชื่อที่ราชบุรีนะครับท่านผู้ชมมีปากกาจดเอาไว้ สองแสนสามหมื่นสามพันหกร้อยแปด คนนะครับเขาได้คะแนนสสบัญชีรายชื่อเข้ามาถึง สองแสนสามหมื่นสามพัน หกร้อยแปด คนนะครับขณะที่พรรคเพื่อไทยนะครับได้คะแนนบัญชีรายชื่อมาเพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าสิบเจ็ด คนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับก้าวไกลในคะแนนบัญชีรายชื่อเขาได้ สองแสนสามหมื่นสามแสน ปัดเป็น สองแสนสี่หมื่น เพื่อไทยเนี่ยได้แสนหนึ่งส่วนพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติได้แค่หลักหมื่นเพราะฉะนั้นถ้าคะแนนบัญชีรายชื่อ ชี้แนวโน้มการเลือกอบจนะครับก้าวไกลซึ่งคะแนนบัญชีรายชื่อรอบที่แล้วที่ราชบุรีเขาได้ สองแสนสาม สองแสนสี่หมื่น เนี่ยนะครับเขาชนะอย่างแน่นอนเพราะว่าอันดับสองคือเพื่อไทยได้แค่แสนหนึ่งส่วนพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาตินะครับ แทบไม่ได้คะแนนบัญชีรายชื่อเลย ดังนั้นนี่จึงเป็นเหตุให้ก้าวไกลนะครับที่เขามีต้นทุน ด้อมส้มอยู่ในราชบุรี สองแสน คะแนนเนี่ยเขาถึงกล้าส่งนักธุรกิจธรรมดาธรรมดาไม่ใช่เป็นนักธุรกิจใหญ่ไฮโซของราชบุรีอย่างคุณบุญชัยรัตน์ชนกับบ้านใหญ่คือกำนันตุ้ยซึ่งมีสามสสพลังประชารัฐหนุนหลังและมีสสรวมไทยสร้างชาติหนุนหลังก็คือพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาตินะครับแท็กทีมกันสู้กับก้าวไกลนักการเมืองหน้าใหม่นะครับมันนี่คือความเคลื่อนไหวของก้าวไกลที่น่าสนใจนะครับว่าระหว่างศึกนี้ ใครจะแพ้หรือใครจะชนะนะครับต้นทุนหน้าตักของคะแนนคือก้าวไกลมี สองแสนสามหมื่น หรือราวๆ สองแสนสี่หมื่น นะครับเขามีโอกาส ที่จะชนะได้อย่างแน่นอนนะครับ โอเคนะครับในช่องแชทคุยกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับคุณ พุซี่แคทกับคุณ ท่านอื่นๆนะครับไม่แน่ใจว่าคุยกันเรื่องอะไรเหมือนมีการโต้แย้งอะไรโต้เถียงอะไรกันอย่างสักอย่างผมผมอ่านไม่ทันนะครับขอโทษทุกคนด้วยแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการเมืองราชบุรีเข้มข้นแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจวันนี้นะครับก็คือเรื่องของการเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลที่ผมว่าเราค่อนข้างเห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับว่าก้าวไกลเนี่ยเขาเขาเขารู้ทันเท่าทันไม่ทอดทิ้งปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนนะครับเออวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเนี่ยพอประชาชนมีปัญหาเรื่องของจีนขายพาสปอร์ตในประเทศไทยแล้วรัฐบาลบอกว่าไม่เป็นไรไม่ผิดเพราะไม่ได้ขายพาสปอร์ตไทย คนไทยรับไม่ได้หรอกครับแล้วมันก็มีแค่วิโรจน์ ลักขณาอดิศรหรือก้าวไกลคนที่ออกมาบอกว่าแบบนี้ประเทศไทยกลายเป็นเมืองหลวงของธุรกิจสีเทาหรือเปล่านะครับอีกเรื่องนึงที่คนไทยวิจารณ์กันเยอะคือเรื่องของเสื้อเกราะนะครับที่ยัดไส้ไม้อัด นะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมไม่เห็นสสรัฐบาลคนไหนออกมาพูดอะไรเลยว่าจะแก้ปัญหานี้กันอย่างไรเป็นเรื่องซึ่งไปไปมาๆก็เหมือนเรื่องอื่นๆคือมีแต่สสก้าวไกลที่ออกมาพูดว่าเรื่องแบบนี้เป็นปัญหาแล้วต้องเร่งรีบหาทางแก้ไขนะครับไม่มีรัฐบาลคนไหนเลยไม่ว่าจะเป็นจากเพื่อไทยนะครับ จากรวมไทยสร้างชาตินะครับจากพลังประชารัฐหรือจากพรรคไหนก็ตามที่บอกว่าพอเห็นมีปัญหาเรื่องของเสื้อเกราะปลอมนะครับจะรีบแก้ไขโดยเร็วมีแต่จิรัฏฐ์ทองสุวรรณนะครับซึ่งเขาไปให้สัมภาษณ์กับ พี พี ที วี นะครับว่า อนุกรรมาธิการนะครับชุดคุรุพันธ์ที่คุณจิรัฏฐ์ทองสุวรรณเขาอยู่เนี่ยนะครับเขาจะเรียกสอบเรื่องตำรวจพิสูจน์เสื้อเกราะไม้ยัดไส้ไม้อัดเนี่ยว่าเป็นของปลอมหรือว่าเป็นของทุจริตกันแน่นะครับนี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้พรรคก้าวไกลเนี่ยเขาได้คะแนนนะครับใน ในประชาชนนะครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีพวกพ้องเป็นนักธุรกิจใหญ่ๆนะครับหรือเป็นเจ้าสัวรายใหญ่ๆก็ตามแต่ว่าเขานะครับรู้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนนะครับเขารู้ปัญหา ความทุกข์ในใจประชาชนแล้วเขาพยายามจะทำทุกทางที่จะ แก้ไขปัญหาหรือความทุกข์ร้อนต่างๆที่อยู่ในใจประชาชนนะครับให้เกิดขึ้นนะครับให้ได้เพราะฉะนั้นนะครับมันจึงเป็นเหตุผลแบบนี้ไงครับที่ทำให้คะแนนของก้าวไกลเนี่ย เขาไม่แผ่วลงนะครับต่อให้เขาไม่มีอำนาจในการเป็นรัฐบาลเลยก็ตามนะครับเป็นปรากฏการณ์ที่ประหลาดนะครับแล้วก็บรรยากาศทางการเมืองวันนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบนี้แหละครับก็คือว่าในแง่ของคดียุบก้าวไกลเนี่ยนะครับเมื่อวานผมก็ได้เล่าไปว่ามันก็มีการประเมินกันแบบนี้นะครับแหล่งข่าวของผมประเมินว่าไม่ใช่แหล่งข่าวประเมินนะครับแหล่งข่าวเชื่อว่าก้าวไกลมีโอกาสรอด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณสุทธิชัยเนี่ยบอกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนวีระธีรพัฒน์นะครับพี่วีระแกบอกว่าไม่มีเลยนะครับโอกาสรอดไม่มีเช่นเดียวกับเศรษฐาทวีสินโอกาสไม่รอดคดีถอดถอนก็มีถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คือ การเมืองของประเทศไทยวันนี้ที่มีความชุลมุนนะครับมีความอลหม่านนะครับแล้วก็เป็นการเมืองซึ่งหลายเรื่องที่รัฐบาลทำนั้นกำลังค่อยๆถูกขุดคุยว่าอาจจะผิดกฎหมายหรือไม่แจกเงินดิจิทัลปมของการทำผิดกฎหมายนะครับการใช้เงินงบประมาณปีหกเจ็ด ของงบเพิ่มแล้วลากไปแจกในปีงบประมาณปีหกแปดเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายอย่างแน่นอนสัปดาห์นี้นะครับกรรมาธิการงบประมาณนะครับจะมีการเรียกกรรมาธิการมาสืบสวนสอบสวนนะครับต้องดูต่อไปว่าฝั่งกรรมาธิการรัฐบาลนะครับจะตามกฤษฎีกามาชี้แจงหรือเปล่านะครับถ้ากฤษฎีกาไม่มีการมาชี้แจงก็แปลว่าเรื่องนี้อาจจะมีมูลทางกฎหมายจริงๆว่ารัฐบาลทำผิดกฎหมายได้นะครับเช่นเดียวกับเรื่องปลาหมอคางดำนะครับที่ฝั่งรัฐบาลออกมาบอกว่าเรื่องปลาหมอคางดำไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ สำหรับปลาหมอคางดำที่ระบาดในฟาร์มกุ้งต่างๆนานาเนี่ยนะครับถ้าเจ้าของฟาร์มกุ้งนะครับดูแลกุ้งของตัวเองให้ดีๆไม่ปล่อยให้น้ำเข้าไปไม่ปล่อยให้ปลาเข้าไปน้ำปลาก็คงไม่ระบาดนี่คือคำอธิบายของ โฆษกรัฐบาลนะครับฟังแล้วเหมือนเป็นการตำหนิ คนเลี้ยงกุ้งที่ล้มละลายจากการระบาดของปลาหมอคางดำ ในเขตนากุ้งในเขตฟาร์มกุ้งนะครับส่วนพรรคก้าวไกลก็เช่นเคยนะครับกลายเป็นพรรคการเมืองเดียวนะครับที่มีคนออกมาพูดถึงปัญหาฟาร์มกุ้งปัญหาปลาหมอคางดำนะครับตัวอย่างเช่น คุณกายณัชชาที่ออกมาพูดว่าเรื่องนี้บริษัทยักษ์ใหญ่จะต้องรับผิดชอบนะครับหรือหมอเก่งวายโยที่มีการ ถกเรื่องนี้กันในกรรมาธิการนะครับว่าบริษัทยักษ์ใหญ่จะรับผิดชอบอย่างไรพรรคเพื่อไทยไม่มีใครพูดอะไรในเรื่องนี้เลยนะครับเช่นเดียวกับภูมิใจไทยนะครับหรือรวมไทยสร้างชาติหรือพลังประชารัฐก็ไม่มีใครพูดอะไรเรื่องนี้เลยด้วยนะครับดังนั้นเราจะเห็นภาพอย่างนี้นะครับว่าขณะที่ฝั่งรัฐบาลเนี่ยเขามีการ เจรจาเขามีการใช้เวลาในช่วงวัน วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับกับนักการเมืองใหญ่ๆหรือกลุ่มทุนใหญ่ๆเนี่ยนะครับสิ่งที่ก้าวไกลทำเนี่ยคือเขาไปลงพื้นที่นะครับเขาไปหาประชาชนแล้วก็ คนของพรรคก้าวไกลเองนั้นก็มีความพยายามในการแก้ไขนะครับในการพูดคุยในการเจรจาปัญหาต่างๆกับประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับการเมืองไทยวันนี้ก็เป็นสองภาพที่ขัดแย้งกันนะครับรัฐบาลเดินหน้านะครับการเมืองแบบลับลวงพรางมีการเมืองเชิงเหลี่ยมทุกดอกของพลเอกประวิตรกับคุณเฉลิมชนกับคุณทักษิณซึ่งจับมือกับภูมิใจไทยและนักธุรกิจรายใหญ่ของประเทศไทยขณะที่ก้าวไกลนั้น ไม่มีการจับมือกับใครเลยนอกจากจับมือกับประชาชนนะครับเสาร์อาทิตย์ก็ไปลงพื้นที่ไปทำ policy face นะครับไปรณรงค์เรื่องนโยบายต่างๆนะครับพอคนไม่ได้ลงรณรงค์เรื่องนโยบายต่างๆก็พูดถึงเรื่องปัญหาที่ประชาชนเดือดเนื้อร้อนใจเช่นปลาหมอคางดำ ในทุน ที่นำเข้าต้องรับผิดชอบไหมนะครับปัญหา ธุรกิจธุรกิจจีนขายพาสปอร์ตในประเทศไทย มันทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางอาชญากรข้ามชาติหรือไม่นะครับนี่คือเรื่องที่ก้าวไกลเขาทำในช่วงสุดสัปดาห์เพราะฉะนั้นก็ประชาชนก็จะเห็นเองนะครับว่าใครเป็นที่พึ่งของประชาชนได้และใครที่ทำการเมืองเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ของตัวเองทุกวันทุกวันนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับท่านที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วก็กดติดตาม YouTube SiroteTalk นะครับรวมทั้ง ท่านที่กดไลค์คลิปนี้ท่านที่กดติดตาม YouTube ช่องนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนมาด้วยการสแกน คิว อาร์ Code หรือธนาคารกสิกรไทยเลขบัญชี ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด นะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่สนับสนุนเข้ามานะครับ ทุกครั้งที่ท่านสนับสนุนด้วยการสแกน คิว อาร์ Code หรือธนาคารกสิกรไทยนะครับเลขบัญชี ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด ท่านก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ YouTube ช่อง SiroteTalk เนี่ยเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าดูอยู่ตอนนี้นะครับก็ชวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นสมาชิกรายเดือนนะครับด้วยการ เข้ามาที่หน้าแรก YouTube SiroteTalk นะครับตรงคำว่า Membership นะครับกดตรงนั้นแล้วเลือกว่าจะเป็นสมาชิกแบบเดือนละสามสิบห้านะครับหรือหกสิบห้าหรือแปดสิบหรือหนึ่งร้อยนะครับหรือหนึ่งร้อยห้าสิบหรือสองร้อยห้าสิบนะครับถ้าท่านดูทางช่องแชทอยู่นะครับก็ ผมปักหมุดข้อความเอาไว้นะครับสามารถจะเข้ามาสนับสนุนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับมีการแปะลิงก์เอาไว้นะครับว่าสนับสนุนผมได้ด้วยการเป็นสมาชิกรายเดือนลิงก์ไหนอยู่ในข้อความที่ปักหมุดในช่องแชทและช่องแสดงความเห็นนะครับรวมทั้ง คิว อาร์ Code หรือธนาคารกสิกรไทยเลขบัญชี ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด ด้วยนะครับนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะชวนทุกคนเข้ามา สนับสนุนกันนะครับ